สิ่งที่นักลงทุนคาดหวังในตลาดสัปดาห์นี้ โดย Investopedia เผยแพร่เมื่อ สาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาในสหรัฐ แปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน เหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะมาถึง การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา การตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ และผลประกอบการจาก Palantir Novo Nordisk Toyota การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในวันอังคารจะได้รับความสนใจอย่างมากจากนักลงทุน เช่นเดียวกับการตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐในวันพฤหัสบดีเกี่ยวกับการลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้ง โดยประธานเฟดเจอโรมพาวเวลจะกล่าวสุนทรพจน์ในวันพฤหัสบดี ซึ่งอาจเป็นตัวบอกทิศทางการดำเนินงานของธนาคารกลางในอนาคต บริษัทเทคโนโลยีเช่น Palantir Technology Microchip Technology และ Arm Holdings จะเปิดเผยผลประกอบการรายไตรมาสในสัปดาห์นี้ ร่วมด้วยบริษัทยาจาก Novo Nordisk Vertex Pharmaceuticals และ Gilead Sciences นักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่วันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของเฟด และคำแถลงของพาวเวล การเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันอังคารจะเป็นจุดสนใจสำคัญ โดยผลการเลือกตั้งอาจส่งผลต่อเศรษฐกิจในปีต่อไป นอกจากนี้ นักวิเคราะห์ตลาดยังจับตามองข้อมูลทางเศรษฐกิจหลายรายการที่กำลังจะออกมาในสัปดาห์นี้ โดยเฉพาะการประชุม Federal Open Market Committee หรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่จะสิ้นสุดในวันพฤหัสบดี โดยธนาคารกลางจะตัดสินใจว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหรือไม่ การตัดสินใจของธนาคารกลางในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากการลดอัตราดอกเบี้ยลงครึ่งเปอร์เซ็นต์ในการประชุมครั้งที่แล้วในเดือนกันยายน ซึ่งอัตราดอกเบี้ยลดลงมาอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนคาดว่าครั้งนี้จะมีการลดอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ตามข้อมูลจากเครื่องมือ ซี เอ็ม อี Group Fed Watch ขณะเดียวกันนักลงทุนยังจับตามองการแถลงของประธานเฟดเจอโรมพาวเวลในวันพฤหัสบดี ซึ่งเขาคาดว่าจะกล่าวถึงการวิเคราะห์เศรษฐกิจและแนวทางของธนาคารกลางเกี่ยวกับการลดอัตราดอกเบี้ยในไตรมาสต่อไป เจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางคนอื่นๆ จะเข้าสู่ช่วงงดการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายการเงิน นอกจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา นักลงทุนยังคาดหวังข้อมูลดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการที่ปรับปรุงล่าสุด และข้อมูลการขาดดุลการค้าของสหรัฐในเดือนกันยายนในวันอังคาร นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริโภคสหรัฐที่จะประกาศในสัปดาห์นี้ โดยข้อมูลเกี่ยวกับระดับหนี้ของผู้บริโภคจะเผยแพร่ในวันพฤหัสบดี และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคประจำเดือนพฤศจิกายนจะเผยแพร่ครั้งแรกในวันศุกร์ นักลงทุนติดตามผลประกอบการของ Palantir Novo Nordisk Toyota Palantir เทคโนโลยีบริษัทซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลจะเป็นผู้นำในการประกาศผลประกอบการของบริษัทในสัปดาห์นี้ โดยจะรายงานในวันจันทร์ โดย ARK Invest อ้างถึงผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์ของบริษัทนี้ว่า มีโอกาสเติบโตจากแนวโน้มด้านปัญญาประดิษฐ์ และราคาหุ้นของบริษัทเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ รายงานไตรมาส สาม ของ Palantir จะออกมาหลังจากที่ได้เพิ่มประมาณการรายได้ทั้งปีในการประกาศผลประกอบการครั้งล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคม บริษัทเทคโนโลยีอื่นๆ ก็จะรายงานผลประกอบการเช่นกัน Microchip Technology ในวันอังคาร และ Arm Holding ในวันพุธ Novo Nordisk บริษัทยาจากเดนมาร์กผู้ผลิตยาลดน้ำหนักโอเซมพิกและวีโกวีจะรายงานผลประกอบการในวันพุธ หลังจากรายงานการเติบโตของรายได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสก่อนที่ไม่เป็นไปตามคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ Vertex Pharmaceutical ผู้ให้บริการเทคโนโลยีการตัดต่อยีนจะรายงานผลประกอบการในวันจันทร์ ขณะที่ Gilead Sciences ผู้ผลิตยารักษาโรค เอช ไอ วี จะประกาศผลในวันพุธ นอกจากนี้ ซี วี เอส Health Chain ร้านขายยา จะเปิดเผยผลประกอบการรายไตรมาสในวันพุธหลังจากตัดสินใจเปลี่ยน ซี อี โอ จากคาเรนลินเป็นเดวิดจอยเนอร์ ซึ่งเคยบริหารสาขาแคร์มาร์กของ ซี วี เอส มาก่อน Paramount Global บริษัทสื่อจะรายงานผลประกอบการในวันศุกร์หลังจากประกาศปลดพนักงาน สองพัน ตำแหน่งเพื่อลดค่าใช้จ่าย ขณะที่ Warner Brothers Discovery และ News Corp จะรายงานผลประกอบการในวันพฤหัสบดี บริษัทรถยนต์ต่างชาติยังมีกำหนดการรายงานในสัปดาห์นี้เช่นกัน Ferrari จากอิตาลีในวันอังคาร และ Toyota Motor จากญี่ปุ่นในวันพุธ สรุปประเด็นสำคัญ การเลือกตั้งประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีขึ้นในวันอังคาร ธนาคารกลางสหรัฐจะประกาศการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยในวันพฤหัสบดี และตามมาด้วยการแถลงของเฟด Chair เจอโรมพาวเวล บริษัทเทคโนโลยีเช่น Palantir Microchip Technology และ Arm Holding จะรายงานผลประกอบการสัปดาห์นี้ ร่วมด้วยบริษัทยาเช่น Novo Nordisk Gilead Sciences และ Vertex Pharmaceutical เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ